สวัสดีพี่น้องทุกคน ใหม่จากช่อง We Are the Saints ครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาช่องนี้ หรือเพิ่งเจอช่องนี้เป็นครั้งแรก ขอขอบพระคุณพระคุณพระเจ้าเป็นอย่างสูงที่ให้โอกาสเราได้พบกันในวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับ ด้วยการเคลื่อนไหวของพระเจ้าในชีวิตของคุณ ยินดีต้อนรับครับ ผมชื่อไมค์และผมเริ่มช่องนี้มาเกือบสามปีแล้ว เพื่อแบ่งปันข้อความที่พระเจ้าประทานให้ผมในชีวิตประจำวัน และพยายามถ่ายทอดสิ่งเหล่านั้นให้กับคุณอย่างสมจริงที่สุด เพื่อให้คุณได้เห็นมุมมองบางอย่างที่พระเจ้าทรงเปิดเผยกับผม ถ้าคุณอยู่ที่นี่มาสักพักแล้ว ขอบคุณที่กลับมาดูทุกๆคลิป ทุกๆวิดีโอเลยครับ และผมหวังว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นพระพรแก่คุณนะครับ สำหรับวิดีโอนี้โดยเฉพาะ เอ่อ มันก็เป็นวิดีโอที่ยากสำหรับผมเหมือนกันที่จะนำเสนอ ไม่ใช่เพราะว่ามันทำยากอะไรขนาดนั้น แต่ผมค่อนข้างอยากหลีกเลี่ยงหัวข้อนี้มากกว่า แต่สุดท้ายมันก็ไม่เป็นแบบนั้นเลยจริงๆ ผมก็เลยตัดสินใจมาพูดถึงเรื่องนี้กับคุณในวันนี้ คุณก็รู้ใช่ไหมว่าหัวข้อนี้มันเป็นประเด็นที่สร้างความแตกแยกอย่างมากในหมู่คริสเตียน ผมเห็นมันอยู่แทบจะทุกที่ในโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มสนทนา โพสต์ต่างๆ หรือแม้แต่ในคลิปวิดีโอที่มีคนพูดถึงกันตลอดเวลา และไม่ว่าคุณจะอยู่ฝ่ายที่เชื่อว่ารอดแล้วรอดเลย หรือเชื่อว่าสามารถสูญเสียความรอดได้ก็ตาม ประเด็นนี้ก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอย่างต่อเนื่องในสังคมคริสเตียน แค่การที่คุณยืนอยู่ข้างใดข้างหนึ่งในประเด็นนี้ ก็ทำให้เกิดความตื่นตัวแล้ว จริงๆแล้วผมไม่ควรจะใช้คำว่าตื่นตัวขนาดนั้น พระเจ้าได้ใส่เรื่องนี้ไว้ในจิตวิญญาณของผม และพระองค์ก็ตรัสกับผมเกี่ยวกับเรื่องนี้ ว่ามันเป็นการเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์เลย มันเป็นการเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ถูกคิง แต่ผมจะเข้าเรื่องเลยนะ แล้วก็จะบอกคุณตรงๆ ว่าพระเจ้าตรัสอะไรกับผม พูดกับผมเกี่ยวกับเรื่องนี้ตลอด สองสาม สัปดาห์หรือเดือนที่ผ่านมา สิ่งแรกๆที่พระเจ้าต้องการให้ผมใส่ใจคือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรอดแล้วรอดเลย หรือสามารถสูญเสียความรอดได้ พูดกันตามตรง จริงๆแล้วมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าใครมีชื่อจารึกอยู่ในหนังสือแห่งชีวิตของพระเมษโปดก และสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วพระคริสต์ต่างหากที่เป็นผู้ตัดสินใจเรื่องนี้ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวคุณเลย เหตุผลที่ผมพูดแบบนี้ก็เพราะว่าพระเจ้าได้แสดงและบอกกับผมว่าไม่มีมนุษย์คนไหนรู้ว่า อะไรเกิดขึ้นในใจของคนอื่น คุณรู้แค่สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง และสิ่งที่เกิดขึ้นในใจคุณเท่านั้น และพระเจ้าทรงสั่งเราให้หยุดตัดสินผู้อื่น และคุณรู้อะไรไหม จริงๆ แล้วคุณควรเริ่มต้นวันของคุณ หรือควรเริ่มต้น เช่นเดียวกัน กระบวนการคิดของคุณ ไม่ว่าคุณจะพูดคุยกับใคร หรือคุณกำลังค้นคว้าบางอย่าง หรือคุณอ่านพระคัมภีร์ หรือคุณกำลังนั่งสมาธิ สองบัญญัติที่สำคัญที่สุดที่พระเยซูประทานให้เรา คือรักพระเจ้าของเจ้าด้วยสุดใจ สุดวิญญาณ สุดความคิด และสุดกำลังของเจ้า และรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง นั่นแหละคือสองข้อที่สำคัญที่สุด และถ้านั่นไม่ใช่แรงจูงใจของคุณ เวลาที่คุณทำอะไรบางอย่าง คุณควรย้อนกลับมาทบทวนตัวเองนะ เข้าใจไหม เรื่องแบบนี้แหละที่มีฝ่ายหนึ่งบอกว่า เมื่อได้รับความรอดแล้วจะรอดตลอดไป กับอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าไม่ใช่ คุณอาจสูญเสียความรอดได้ มันกำลังสร้างความแตกแยกในพระกายของพระคริสต์และพระองค์ต้องการให้มันหยุด มันชัดเจนกว่านี้ไม่ได้แล้ว เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเลย ฉันไม่ได้ตัดสินใครที่ฉันรู้จัก หรือใครก็ตามที่กำลังฟังอยู่นี้ ฉันหวังว่ามันจะเป็นพระพรกับใครสักคน เพราะพูดกันตามตรง มันไม่เกี่ยวอะไรกับคุณเลย และมันก็ไม่ใช่เรื่องของคุณด้วย มีคนบางคนที่คุณจะได้พบ และคุณจะมั่นใจเต็มร้อยว่า พวกเขาเป็นคริสเตียนที่เกิดใหม่แน่นอน แต่พระคริสต์จะเปิดเผยให้คุณเห็นว่า เมื่อพวกเขาไปพบพระองค์ พระองค์จะบอกว่า เจ้าไม่ใช่ เราไม่เคยรู้จักเจ้าเลย และก็มีบางคนที่คุณจะพูดแน่ใจเลยว่า คนนั้นไม่ใช่คริสเตียน เขาไม่ได้เกิดใหม่ เขาจะไม่ได้ไปสวรรค์ แต่แล้วคุณจะได้เห็นเขาเดินอยู่บนถนนในเยรูซาเล็มใหม่ คุณจะได้เห็นเขาอยู่ที่นั่นด้วย และเหตุผลที่ผมพูดแบบนี้ก็เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจของผมเอง ไม่ใช่ว่าผมไม่เคยเป็นแบบนั้นนะ แต่ก็มีหลายครั้งที่ผมเห็นบางสิ่งบางอย่าง แล้วสิ่งที่ผมอยากทำก็คือเข้าไปในโลกออนไลน์ แล้วก็เริ่มพิมพ์ข้อความใส่คีย์บอร์ด บอกใครสักคนว่าคุณรู้ไหมว่าคุณผิด พวกเขาไม่รู้พระคัมภีร์ และพวกเขาไม่ใช่ผู้เชื่อที่แท้จริง ผมเคยเป็นแบบนั้น และผมก็ได้รับการตักเตือน มันไม่สนุกเลย คุณรู้ไหม เราจำเป็นต้องหยุดการแบ่งแยกกันในหมู่ร่างกายของพระคริสต์จริงๆ พระคริสต์ไม่พอใจกับเรื่องนี้เลย เห็นได้ชัดว่าพระองค์ไม่ต้องการให้เกิดขึ้น พระองค์ต้องการให้เรารักกันและกัน ทีนี้มีบางเรื่องที่เปาโลพูดถึง คุณรู้ไหม บางเรื่องคุณก็ต้องยืนหยัดในจุดยืนของตัวเอง แต่เรื่องนี้ไม่ใช่หนึ่งในนั้น และเหตุผลอีกครั้งก็คือ มันเป็นการตัดสินใจของพระคริสต์ว่าใครจะได้เกิดใหม่ในพระวิญญาณ พระคริสต์และพระบิดาทรงรู้ว่าใครมีชื่ออยู่ในหนังสือแห่งชีวิตของพระเมสสโปด มันไม่ใช่เรื่องของคุณเลย คุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ นอกจากทำในสิ่งที่พระเจ้าทรงขอให้คุณทำ นั่นก็คือรับใช้พระองค์ ถ้าพระองค์สั่งให้คุณประกาศข่าวประเสริฐกับใคร คุณก็ต้องทำ หรือถ้าพระองค์ขอให้คุณพูดคำดีๆกับใคร คุณก็ต้องทำ แสดงความรักฉันพี่น้องต่อใครสักคน คุณก็ต้องทำ หลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของพระเจ้า เป็นหน้าที่ของพระคริสต์ ถ้าคุณมัวแต่ตบหลังตัวเองแล้วพูดว่า ดูสิ ฉันเจ๋งแค่ไหน ฉันพาคนนี้มาหาพระคริสต์ ฉันพาคนนั้นมาหาพระคริสต์ แล้วคนนั้นเขากำลังจะไปนรก แต่ฉันดึงเขากลับมาได้ คุณไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นเลย คุณเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการเท่านั้น แต่คุณไม่ได้เป็นคนทำ พระเยซูต่างหากที่ทำ และพระองค์กำลังให้ฉันบอกคุณว่าให้หยุดคิดแบบนั้นได้แล้ว ความหยิ่งยโสจะนำไปสู่ความพินาศ ระวังให้ดี ระวังให้มากๆ ดังนั้น ฉันจดอะไรไว้บ้างที่นี่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเหตุผลที่ในพระคัมภีร์พระเจ้าได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนและละเอียดถี่ถ้วน ผ่านทางเปาโลผ่านทางพระกิตติคุณของพระองค์เองว่าคนเราจะรอดได้อย่างไร แต่สิ่งที่สำคัญมากและฉันรู้ด้วยตัวเองก็คือจากอุปมาเรื่องผู้หว่านเมล็ด มีคนอยู่สี่ประเภท และฉันจะพูดสั้นๆ แต่ฉันจะใส่ข้อพระคัมภีร์ไว้ในคำอธิบายด้านล่างให้คุณตามไปอ่านได้ แต่โดยสรุปแล้ว คนแรกคือคนที่ได้ยินพระวจนะแล้วปฏิเสธทันที ไม่ต้องการเกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย คนที่สองเป็นผู้เชื่อ และในช่วงเวลาสั้นๆ พวกเขารู้สึกยินดีจากพระวจนะนั้น และรู้สึกได้รับการยกชู แต่เพราะพวกเขาอยู่บนดินตื้น รากจึงหยั่งลึกไม่ได้ เมื่อดวงอาทิตย์ร้อนจัด พวกเขาก็ถูกเผาจนหมด พวกเขาไม่มีรากเลย คนที่สาม รากหยั่งลึก และในช่วงหนึ่งพวกเขาอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ความหยิ่งยโสในโลกทรัพย์สินและความมั่งคั่งกลับบีบรัดพวกเขาไว้ และพวกเขาก็ถูกเผาจนหมด พวกเขาหายไปแล้ว พวกเขาอยู่ไม่รอด และคนที่สี่แน่นอน หยั่งรากลึกในดินที่อุดมสมบูรณ์ และเกิดผลมากมาย ผมไม่แน่ใจว่าคุณสังเกตไหม แต่คนที่สองกับคนที่สามคล้ายกันมาก และพระเจ้าทรงใช้เรื่องราก หรือการที่มีวัชพืชขึ้นมารอบๆ แล้วบีบรัดมันไว้ นั่นแหละ ทั้งสองคนนี้คล้ายกันมากจริงๆ คนสองคนนี้จริงๆแล้วคล้ายกันมากนะครับ ต่างกันเล็กน้อย แต่คล้ายกันมาก และคุณรู้ไหม มีเบาะแสอยู่ที่นี่บางอย่าง โดยเฉพาะตรงที่รากไม่สามารถหยั่งลึกได้ เพราะมันอยู่บนดินที่มีมอสและหินเยอะ รากมันหยั่งไม่ได้ มันหยั่งลึกไม่ได้ เพราะดินแข็ง มันเป็นดินหิน รากมันทะลุผ่านไปไม่ได้ คุณรู้ไหม นี่มันเหมือนกับหัวใจของมนุษย์มากเลย เมล็ดพันธุ์จะไปได้แค่บางส่วนเท่านั้น เพราะหัวใจของพวกเขาแข็งกระด้างมาก ตอนแรกดูเหมือนจะมีความสุขมาก แต่พอเวลาผ่านไป เมื่อพวกเขาได้ยินเรื่องการถูกข่มเหง ได้ยินเสียงคนสงสัย และคนที่พูดให้ท้อใจ หัวใจของพวกเขาก็แข็งกระด้างขึ้น พวกเขาก็คิดว่า ใช่ พวกเขาพูดถูก นี่มันผิดแล้ว ตอนนี้มันทำให้นึกถึงอะไรบางอย่าง แต่ก็มีเบาะแสอยู่ตรงนี้เหมือนกัน มันทำให้นึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเนบูคัดเนสซาร์ในหนังสือดาเนียล เนบูคัดเนสซาร์เต็มไปด้วยความหยิ่งทะนง และพระเจ้าก็ได้เตือนเขา ถ้าเจ้ายังไม่หยุด พระเจ้าจะส่งเจ้าออกไปอยู่ในทุ่งกว้างใหญ่ไพศาล และเจ้าจะเป็นเหมือนวัวควายที่อาศัยอยู่ในทุ่งหญ้า และเป็นเวลาเจ็ดปีเต็มที่พระเจ้าทรงทอดทิ้งเขาไว้ที่นั่น พระเจ้าบอกเขาในความฝันอย่างชัดเจน และเมื่อมีการแปลความฝันนั้น เขาก็ได้รับแจ้งว่าต้นไม้ใหญ่จะถูกตัดลง แต่รากจะยังคงอยู่กับตอไม้ และในที่สุดพระเจ้าจะทรงยกเขากลับขึ้นมาอีกครั้ง ตรงนี้มีเบาะแสสำคัญอยู่ด้วย และแน่นอนว่าหลังจากเจ็ดปี เนบูคัดเนสซาร์ก็กลับไปครองบัลลังก์อีกครั้ง และในตอนนั้นเขาก็ให้เกียรติพระเจ้า สำหรับตัวผมเองจากคำพยานแรกของผม หรือวิดีโอแรกของผม ผมได้พูดถึงว่าตอนที่พระเจ้ามาหาผมในคืนนั้น ในบ้านของผมเอง ในช่วงดึกมากๆ หรือเช้ามืด ผมมีปัญหากับอุปมาเรื่องนี้ อุปมาเรื่องผู้หว่านเมล็ดเป็นปัญหาใหญ่สำหรับผม มันเป็นเรื่องราวหรืออุปมาที่ฝังลึกอยู่ในใจผมมาหลายปีแล้ว ผมไม่เคยเข้าใจมันอย่างถ่องแท้เลย ผมไม่เข้าใจถึงความสำคัญของมัน และมันเกี่ยวข้องกับตัวผมยังไง แล้วผมก็ถูกศัตรูหลอกเกี่ยวกับเรื่องนี้มาหลายปีแล้ว แต่ผมบอกคุณได้เลยว่า เมื่อพระเจ้าตรัสกับผมเกี่ยวกับอุปมานี้ พระองค์บอกผมว่ามันหมายความว่าอย่างไร และพระองค์อธิบายให้ผมฟัง พระองค์บอกกับผมว่าคุณไม่เคยเป็นเมล็ดที่สี่เลย แต่ในบางช่วงของชีวิต คุณเคยเป็นเมล็ดที่หนึ่ง สอง หรือสาม นั่นแหละคือช่วงเวลาที่ผมรู้สึกสำนึกผิด นั่นแหละคือช่วงที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปสำหรับผม ความตกใจและความสยองขวัญแต่วิธีที่ผมใช้ชีวิตมา นั่นแหละที่ทำให้ผมเปลี่ยนไป และตอนนี้หรืออย่างน้อยผมก็อธิษฐานต่อพระเจ้าว่า ตอนนี้ผมเป็นเมล็ดที่สี่แล้ว เป็นคนที่ได้รับเมล็ดในดินดี มีเบาะแสมากมายอยู่ตรงนั้น นั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดจริงๆ นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด การเข้าใจผู้คน การมีเมตตา การมีความรัก คุณจะได้พบกับผู้คนที่อยู่ในทั้งสามช่วงนี้ และคุณจะได้พบพวกเขาในบางช่วงของชีวิต เมื่อคุณเข้าไปมีส่วนร่วมกับพวกเขา และพระเจ้าต้องการให้คุณปฏิบัติต่อพวกเขาเหมือนพี่น้อง และพระองค์ต้องการให้คุณมีเมตตา มีความรัก และมีความกรุณา และพระองค์ต้องการให้คุณแสดงความรักของพระเจ้าให้เขาเห็น พระองค์ต้องการให้คุณแสดงความรักของพระคริสต์ต่อเขาและเธอ ให้เห็นว่ามันส่งผลต่อชีวิตคุณอย่างไร และตอนนี้คุณใช้ชีวิตอย่างไร นั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่การทะเลาะเบาะแว้งหรือการแบ่งแยกกัน เรื่องว่ามันจริงไหม ว่าคุณรอดเสมอ หรือคุณอาจสูญเสียมันได้ และมันไม่เกี่ยวข้องเลย และมันก็ไม่ใช่เรื่องของคุณด้วย คุณควรทำในสิ่งที่พระเจ้าทรงขอให้คุณทำ คุณควรตื่นขึ้นมาในตอนเช้า และเมื่อพระเจ้าทรงนำทางคุณ คุณก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ และพระเจ้าทรงรู้ เพราะสุดท้ายแล้ว ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจล้วนๆ อะไรที่อยู่ในใจของคุณจริงๆ และนั่นแหละก็คือวิธีที่พระองค์ทรงมองดูเราอย่างแท้จริง เวลาที่คุณรู้สึกอยากจะทุบคีย์บอร์ดแล้วอยากจะเอาคืนใครสักคน นั่นแหละคือสัญญาณแรกของคุณ คุณต้องหยุด หยุดสร้างความแตกแยก หยุดใช้พระคัมภีร์โจมตีใครบางคน ถ้าคุณเปิดพระคัมภีร์เพื่อจะเอาชนะใครสักคน หรือเพื่อให้เขารู้ว่าพวกเขาผิด ปิดหนังสือนั้นซะ เพราะความรักของพระเจ้ายังไม่ได้อยู่ในใจคุณ ปิดมันซะ ก่อนที่คุณจะเปิดพระคัมภีร์นั้น คุณต้องแน่ใจก่อนว่าใจคุณอยู่กับมันจริงๆ การที่คุณคิดว่าตัวเองถูก ไม่ได้แปลว่าคุณถูกจริงๆ คุณอาจจะผิดเต็มประตูทั้งที่คิดว่าตัวเองถูกก็ได้ คุณรู้ไหม การเข้าไปอ่านพระธรรมวิวรณ์แล้วดูเรื่องคริสตจักรทั้งเจ็ดก็ควรจะเป็นสัญญาณเตือนเหมือนกัน คริสเตียนทุกคน ไม่ว่าจะนิกายไหน ทุกคนก็คิดว่าตัวเองถูกต้องหมด และคิดว่าตัวเองจะได้ขึ้นสวรรค์แน่นอน พอถึงวันรับขึ้นไป ทุกคนก็คิดว่าตัวเองจะได้ไป ส่วนคนอื่นๆ เขาไม่ได้ไปหรอก พวกเขาทำไม่ถูกต้อง หรือพวกเขาไม่เข้าใจสิ่งนี้อย่างถูกต้อง จากที่ผมอ่านมา มีแค่คริสตจักรเดียว หรืออาจจะอีกแห่งหนึ่งเท่านั้นที่ได้ไป ส่วนอีกห้าหรือหกแห่งที่เหลือ พวกเขาไม่ได้ไป มันมีปัญหาอยู่ตรงนี้ มันมีปัญหาอยู่ตรงนี้ คริสตจักรฟิลาเดลเฟีย คริสตจักรแห่งความรักฉันพี่น้องมันมาจากไหน มันมาจากพระคัมภีร์ เพราะพระองค์จะทรงพิพากษาจิตใจของชายและหญิง พระองค์คืออะไรในใจของคุณล่ะ คุณทำอะไรในแต่ละวันจากใจจริง ดังนั้นผมหวังว่าสิ่งนี้จะหยุดการถกเถียงนี้ได้จริงๆ ผมหวังว่าสิ่งนี้จะหยุดไม่ให้ผู้คนกังวลกับเรื่องที่ไม่สำคัญได้จริงๆ เราต้องพาผู้คนไปสู่แผ่นดินสวรรค์ และเราก็จะไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้เลย ถ้าเรายังคงคอยตำหนิและโทษตัวเองอยู่เสมอ รวมถึงตำหนิหรือกล่าวโทษคนอื่นที่อยู่ในพระกายของพระคริสต์ซึ่งเป็นคริสเตียนเหมือนกัน สร้างความบาดหมาง ความไม่เข้าใจกัน และความแตกแยกในรูปแบบต่างๆ พูดตามตรง เราควรจะละอายใจในตัวเองด้วยซ้ำ จริงๆแล้วนะ พูดกันตามตรงเลย เรานี่โชคดีมากที่พระเจ้าทรงเมตตาเราขณะนี้ ใช่ ผมหมายถึงว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุด พระเมตตาของพระองค์นั้นไม่มีที่สิ้นสุดเมื่อเทียบกับเรา และเราก็โชคดีที่ได้รับพระคุณ และและความอดทนที่พระองค์มีต่อเรา ผมหวังจริงๆแล้วว่าสิ่งนี้จะเปลี่ยนวิธีที่เรามองคนอื่น และวิธีที่เราในความคิดของผม และในความรู้สึกของผม มองตัวเองด้วย ความหยิ่งยโสย่อมนำมาก่อนความพินาศ คุณต้องก้าวออกไปเผชิญทุกวัน ผมนี่แหละเป็นคนแรกที่ผิดในเรื่องพวกนี้ทั้งหมด และผมก็ต้องกลับไปหาพระเจ้าหลายครั้งในเรื่องนี้ แต่คุณต้องออกไปใช้ชีวิตทุกวันโดยยึดสองบัญญัติสำคัญที่สุดในทุกสิ่งที่คุณทำ คุณต้องทำให้ได้ หากคุณสามารถพาตัวเองไปถึงจุดนั้นได้ คุณทำได้ดีมากแล้ว คุณทำได้ดีมากจริงๆ ผมคิดว่าแค่นี้แหละ ผมจะขอจบไว้ตรงนี้ ผมหวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพรกับใครสักคน ผมรู้ว่าผมเองก็ลำบากใจมากกว่าจะคิดเรื่องนี้ออกมาได้ และลงลึกถึงรายละเอียดของความแตกแยกในหัวข้อนี้ แต่ผมหวังจริงๆว่ามันจะเปลี่ยนวิธีคิดของเราให้หันไปโฟกัสที่อาณาจักรสวรรค์มากกว่าตัวเราเอง ถ้าคุณมีความคิดเห็นหรืออะไรก็ตาม กรุณาเถอะครับ ผมจะทิ้งอีเมลไว้ในคำอธิบาย คุณสามารถส่งอีเมลหาผมได้ ผมหวังว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณ ขอโทษด้วยนะครับ ถ้ามันฟังดูเหมือนผมมีน้ำเสียงที่ มันอาจจะฟังดูติดลบไปหน่อย แต่พูดตามตรงเลยว่า คุณก็รู้ พระเจ้าทรงรักเรามากจนพระองค์ทรงอดทนและเมตตาอย่างเหลือเชื่อ แต่ก็มีเวลาที่ต้องมีการตักเตือนเกิดขึ้นเสมอ และคุณก็รู้ พระองค์ทรงรู้จักหัวใจของแต่ละคนดี และพระองค์ก็รู้ว่าจะเข้าถึงหัวใจนั้นได้อย่างไร และพระองค์ก็รู้ว่าจะทำอย่างไร ด้วยความรักและความอดทนได้ดีกว่าผมมาก ดังนั้นขอให้คุณนำเรื่องนี้ไปทูลถามพระเจ้า ขอคำแนะนำจากพระองค์ และรู้ไว้ว่าพระองค์ไม่ได้กำลังกล่าวโทษคุณในเรื่องเหล่านี้เลย แต่พระองค์แค่อยากให้ความแตกแยกนี้ยุติลง จากนั้นพระองค์จะสามารถทำงานต่อไปได้ และเราก็จะสามารถ รับใช้พระองค์อย่างดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ และนำวิญญาณมากขึ้นเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ เพราะนั่นแหละคือจุดสำคัญของทุกอย่าง นั่นแหละคือจุดสำคัญของทุกอย่าง อย่างไรก็ตามขอพระเจ้าอวยพรคุณ ผมหวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพรให้กับใครสักคนที่กำลังรับชมอยู่ เราพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ